เรื่องเล่าแม่นาคพระโขนง ตำนานผีที่เฮี้ยนที่สุดของเมืองไทย ในบรรยากาศที่เงียบสงัดของยามค่ำคืนภาพเงาของท้องน้ำและต้นไม้ที่สลัวดูราวกับแฝงความลึกลับไว้ในทุกมุมของหมู่บ้านพระโขนงแต่ท่ามกลางความเงียบนั้นมีเรื่องราวหนึ่งที่ยังคงทำให้คนทั้งหมู่บ้านต้องหวาดกลัวไม่กล้าก้าวขาออกจากบ้านยามค่ำคืนนั่นคือเรื่องเล่าของแม่นาคพระโขนงหรือนางนาคที่ผู้คนเชื่อว่าคือผีตายทั้งกลมที่มีความเฮี้ยนเป็นยิ่งนัก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อครั้งที่นายมากสามีของนางนาคถูกหมายเรียกให้ไปเป็นทหารที่บางกอกทิ้งให้นางนาคผู้เป็นภรรยาต้องอยู่ตามลำพังในหมู่บ้านพระโขนงช่วงเวลาที่นายมากไปทำหน้าที่ นางนาคก็ตั้งครรภ์ ความหวังและความตื่นเต้นในการต้อนรับลูกน้อยของทั้งสองเต็มไปด้วยความรักและความหวังทว่าความหวังนี้กลับต้องดับลงอย่างน่าเศร้าเมื่อวันคลอดมาถึงนางนาคต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่เกินจะทนลูกในท้องไม่ยอมกลับหัวทำให้การคลอดตามธรรมชาติเกิดขึ้นไม่ได้ นางนาคทนความเจ็บปวดไม่ได้และสิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลม หลังจากนั้นศพของนางนาคถูกฝังไว้ในป่าช้าท้ายวัดมหาบุตรในขณะที่นายมากยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาปลดประจำการและกลับมาถึงหมู่บ้านพระโขนงเขากลับไม่พบใครเลยไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าใกล้บ้านขององค์นางนาคอีกต่อไปเพราะเสียงเล่าลือเรื่องความเฮี้ยนของผีตายทั้งกลมที่ยังคงวงเวียนในบ้านรอคอยการกลับมาของสามีด้วยความโหยหวน คืนแรกที่นายมากกลับมาถึงบ้าน เขาพบว่านางนาคภรรยาของเขายังคงรอคอยอยู่ที่บ้านไม่มีร่องรอยของความตายไม่มีอะไรผิดปกตินางนาคดูเหมือนเดิมอุ้มลูกน้อยในอ้อมแขนราวกับว่าทุกอย่างยังปกติสุขแต่ความสงบสุขนั้นกลับกลายเป็นความสยองขวัญเมื่อในคืนต่อมา นายมากเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดแผกไปจากเดิม ภาพของนางนาคที่ยืดแขนอุ้มลูกจนสุดไม้สุดมือในขณะที่เก็บของที่ตกลงมาจากบ้านเป็นภาพที่เกินกว่าคนธรรมดาจะทำได้เสียงชาวบ้านกระซิบกระซาบถึงความน่ากลัวของผีตายทั้งกลมที่ยังวงเวียนรอบบ้าน นายมากไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปว่าสิ่งที่เขาเห็นและสัมผัสไม่ใช่ภรรยาที่เขารู้จักแต่มันคือวิญญาณที่ไม่ยอมไปเกิดใหม่เขาได้รับคำแนะนำจากพระสงฆ์ให้หนีออกจากหมู่บ้านนพระโขนงเพื่อให้วิญญาณของนางนาคไปสู่สุคติแต่วิญญาณของนางนาคไม่ยอมปล่อยให้สามีไปง่ายๆนายมากต้องหลบหนีในยามค่ำคืนขณะที่ผีแม่นาคตามล่าด้วยเสียงโหยหวนที่ดังไปทั่วทุ่งน้ำในที่สุดนายมากก็หนีไปได้และผีแม่นาคต้องอยู่เฝ้าบ้านเดียวดายต่อไปจนกว่าจะมีผู้ใดมาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของนาง เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงยังคงถูกเล่าขานต่อกันมาเป็นตำนานที่หลอนผู้คนในกรุงเทพและทั่วประเทศไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านแม่นากายยามค่ำคืนและศาลแม่นาคที่วัดมหาบุตรยังคงเป็นสถานที่ที่ผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้เพื่อขอพรและขอความคุ้มครองจากผีแม่นาคพระโขนงเรื่องเล่าของนางยังคงตราตรึงในความทรงจำของคนไทยและยังคงทำให้ผู้คนขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องราวของเธอ เมื่อวันเวลาผ่านไปนายมากกลับมายังบ้านที่ย่านพระโขนงด้วยความคิดถึงภรรยาสุดหัวใจแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือโลกที่เขากลับมานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนางนาคภรรยาผู้อันเป็นที่รักแม้จะดูเหมือนคนเดิมแต่ภายใต้รอยยิ้มและความอบอุ่นนั้นคือความจริงที่ซ่อนเร้นเธอไม่ใช่คนอีกต่อไปแต่เป็นวิญญาณที่ไม่ยอมไปสู่สุคติ นางนาคพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้นายมากอยู่กับเธอที่บ้านไม่ให้ออกไปพบปะชาวบ้านเพราะเกรงว่าสามีจะรู้ความจริงว่าเธอตายไปแล้วทุกครั้งที่ชาวบ้านพยายามเตือนนายมากหรือบอกเล่าถึงความน่ากลัวของนางนาคนายมากกลับไม่เชื่อด้วยความรักที่มีต่อเมียเขาจึงปฏิเสธเสียงเล่าลือทั้งหมดที่ได้ยิน จนกระทั่งวันหนึ่งในขณะที่นางนาคกำลังตำน้ำพริกอยู่บนบ้านเธอทำมะนาวหลุดมือตกลงไปใต้ถุนบ้านนางนาคไม่คิดอะไรมาก เธอรีบเอื้อมมือผ่านร่องบนพื้นเรือนลงไปเก็บมะนาวด้วยความรักและความซื่อสัตย์ต่อภรรยานายมากบังเอิญผ่านมาเห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดีสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาไม่อาจหลอกตัวเองได้อีกต่อไปเขาตระหนักอย่างชัดเจนว่าภรรยาของเขาเป็นผีจริงๆอย่างที่ชาวบ้านเล่าลือ ในคืนนั้นเองนายมากวางแผนหลบหนีจากนางนาคเขาเจาะรูเล็กๆที่ตุ่มใส่น้ำแล้วอุดด้วยดินเอาไว้เมื่อถึงกลางดึกเขาทำทีเป็นออกไปปลดทุกเบานอกบ้านเมื่อถึงจุดที่เจาะไว้เขาแกะดินที่อุดตุ่มออกให้น้ำไหลออกมาเหมือนเสียงปลดทุกเบาแล้วแอบหนีไปในความมืด แต่ความเงียบสงบไม่นานนักเมื่อผีนางนาคเริ่มสังเกตถึงความผิดปกติเธอออกมาดูและเมื่อพบว่านายมากหนีไปแล้ว ความโกรธแค้นของเธอพุ่งขึ้นจนทำให้เธอไม่ยอมอยู่เฉย นางนาคตามนายมากไปด้วยความเร็วและความเฮี้ยนที่ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้ นายมากวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวจนเข้าไปซ่อนตัวในดงหนาดซึ่งเป็นพืชที่ผีกลัวนางนาคแม้จะมีความเฮี้ยนเพียงใดแต่ไม่สามารถเข้าใกล้ดงหนาดได้เธอไม่ยอมแพ้เธอยังคงตามล่านายมากหนีไปขอความช่วยเหลือจากพระที่วัด นางนาคไม่เพียงแต่โกรธที่สามีหนีไปแต่ความโกรธที่ถูกชาวบ้านยุแยงทำให้นางนาคออกอาละวาดไปทั่วพระสงฆ์และชาวบ้านต้องเผชิญกับความหลอนที่น่ากลัววิญญาณของนางนาคออกมาหลอกหลอนจนทำให้คนทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความหวาดผวาความเฮี้ยนของเธอไม่เพียงแค่เกิดจากการตายทั้งกลมแต่ยังเกิดจากการที่ศพของเธอถูกฝังระหว่างต้นตะเคียนคู่ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่ามีพลังงานลึกลับและเสริมความเฮี้ยนให้กับวิญญาณ ในที่สุดหมอผีฝีมือดีถูกเรียกตัวมาเขาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณนางนาคโดยจับเธอใส่หม้อแล้วถ่วงน้ำ นางนาคจึงสงบลงไปชั่วคราวแต่ตำนานของเธอยังคงถูกเล่าขานกันไปทั่วเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าผีที่เฮี้ยนและน่ากลัวที่สุดของเมืองไทยคนยังคงมากราบไหว้ที่ศาลแม่นาคที่วัดมหาบุตรจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าวิญญาณของนางจะถูกปลดปล่อยแล้วก็ตาม แต่ความหวาดกลัวที่ฝังลึกในใจผู้คนยังคงมีอยู่ตลอดไป เรื่องราวความเฮี้ยนของแม่นาคพระโขนงนั้นน่าจะสิ้นสุดลงหลังจากที่นางนาคถูกหมอผีจับใส่หม้อถ่วงน้ำแต่โชคชะตากลับเล่นตลกครั้งเมื่อวันหนึ่งตายายคู่หนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านโดยไม่รู้ถึงเรื่องราวความน่ากลัวของนางนาคขณะทอดจะจับปลาที่ท่าน้ำใกล้จุดที่หม้อนั้นถูกถ่วงไว้สองตายายพบหม้อเก่าคร่ำคร่าและนึกว่าเป็นของดีจึงเก็บขึ้นมาด้วยความไม่รู้อีโนอีเน เพียงชั่วครู่ที่หม้อถูกเปิดออกวิญญาณของนางนาคที่ถูกสะกดไว้ก็ถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้งความเฮี้ยนของนางกลับมาทันที ทำให้ชาวบ้านทั้งบางต้องเผชิญกับความน่ากลัวอีกครั้ง นางนาคออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านจนไม่เป็นอันหลับอันนอนความแค้นที่สะสมจากการถูกกักขังทำให้ความน่ากลัวของนางเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปอีก ในยามที่ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วพระโขนงชาวบ้านจึงตัดสินใจพึ่งบารมีของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี พระสงฆ์ผู้มีบารมีสูงส่งท่านจึงได้เดินทางมาทำพิธีสยบวิญญาณของนางนาคด้วยความเมตตาและอำนาจของพระพุทธศาสนาท่านได้นำวิญญาณของนางนาคเข้าสู่ความสงบและเพื่อให้แน่ใจว่านางนาคจะไม่สามารถกลับมาหลอกหลอนผู้ใดได้อีก สมเด็จพระพุทธาจารย์ได้เคาะกะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาคออกมา แล้วนำไปสร้างเป็นหัวปั้นเหน่งเพื่อใช้เป็นเครื่องรางสะกดวิญญาณ หลังจากนั้นหัวปั้นเหน่งที่ทำจากกะโหลกศีรษะของนางนาคก็ตกทอดไปยังเจ้าของอื่นๆหลายมือแต่ทุกครั้งที่มันเปลี่ยนเจ้าของเรื่องราวของนางนาคก็มักจะตามมาด้วยอำนาจและพลังของวิญญาณนางนาคยังคงแฝงอยู่ในหัวปั้นเหน่งนั้นไม่ว่ามันจะอยู่ในมือของผู้ใด แม้สุดท้ายวิญญาณของนางนาคจะได้รับการสะกดและนำไปสู่สุคติแต่ตำนานรักที่แสนเศร้าและน่ากลัวนี้ยังคงถูกเล่าขานต่อไปรุ่นแล้วรุ่นเล่าความรักที่มั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามีเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้ทุกคนได้รู้ว่าแม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากหัวใจที่รักมั่นได้เรื่องราวของนางนาคพระโขนงจึงกลายเป็นตำนานรักที่อยู่ในใจของคนไทยเสมอมา